สวัสดีครับอยู่กับผมเซเวนะผมจากช่องสถานีมิตซูนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพามาชมนะครับผม PAJERO SPORT สีน้ำตาลคันนี้ครับที่ตกแต่งเรียบร้อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหลือเพียงแค่ไปส่งมอบลูกค้านะครับ ที่จะมาชมนะครับว่าหลังจากแต่งเสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับว่ามันหล่อและสปอร์ตแค่ไหนนะครับผมนี่เลยนะครับ wrap ไฟด้านหน้าเรียบร้อยนะครับผมกระจังหน้าทำสีดำเงานะครับอักษร PAJERO SPORT ที่ฝากระโปรงเป็นสีดำนะครับผมแนวสีน้ำตาลตัดดำแบบนี้ก็ถือว่าสวยสปอร์ตลงตัวนะครับผมสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมตัวนี้ไฟ แอล อี ดี ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ชุดแต่งของ Rider M นะครับผมมันจะเป็นตัวคิ้วล้อสีดำเงาครับมันจะตัดกับสีตัวรถนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีการหุ้มนะครับผมกระจกด้านข้างเป็นสีดำเงาตัวนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็หลังคานะครับผมก็หุ้มนะครับสติกเกอร์เป็นสีดำเงานะครับผมครึ่งท่อนนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมมานะผมที่ลูกค้าเพิ่มเติมมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว rack หลังคาก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้พร้อมเผื่อว่าลูกค้าจะบรรทุกนะครับกระเป๋าหรือว่าพวกจักรยานเนี่ยเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็ถือว่าสปอร์ตแล้วพร้อมใช้งานครบทุกอย่างนะครับผม นี่ครับเห็นได้ว่านะครับตัว rack หลังคาตัวนี้นะครับมันก็จะยึดกับตัว ราวหลังคาไปนะครับจะไม่ได้เจาะหลังคาเพิ่มนะครับนี่นะครับ ก็เป็นของแคลรี่บอยนะครับก็ติดตั้งให้ลูกค้าเพียบพร้อมแบบนี้เลยนะครับผมคิ้วกันสาดตัวนี้ก็เป็นคิ้วกันสาดแท้นะครับที่ผมแถมให้ในโปรโมชั่นแต่งจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ คิ้วนะครับที่ว่ากระจกนะครับผมขอบประตูตรงนี้นะครับก็เป็นสีดำด้านหรือว่าใครชอบดำเงาก็แจ้งมาได้นะครับผมนี่นะครับตัวนี้ก็จะเข้ากับตัวคานประตูนี่หน่อยที่เป็นสีดำด้านนะครับมันจะดูแบบลงตัวมากกว่านะครับผม มันจะเป็นตัวมือเปิดนะครับผมตัวนี้นะครับก็มือดึงนะครับก็หุ้มสติกเกอร์สีดำเงาพร้อมกับตัวรองมือเปิดลาย Kevlar ของ มิตซูบิชิมอเตอร์คือของแท้แน่นอนนะครับผมคันนี้ภายในยังมีตัว scuff plate ไฟเรืองแสงนะครับของศูนย์แท้เหมือนกันนะครับ จะพามาชมรอบๆในความสวยสปอร์ตของเขานะครับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใส่ rack หลังคาไปก็โอเคนะครับผมก็เหมาะกับการท่องเที่ยวหรือว่าบรรทุกของเพิ่มเติมได้เยอะเลยนะครับ แต่งจบทีเดียวที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผม นี่นะครับด้านท้ายนะครับผมสเกิร์ตด้านหลังนะครับเพราะผมไฟเบรกทั้งสองฝั่งด้านล่างนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นแนวสไตล์ท่อคู่เนี่ยมันจะไม่ได้ไฟเบรกตรงนี้ตรงสเกิร์ตมานะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็จะได้ ไฟเบรกคู่สองฝั่งมาด้วยนะครับผมนี่นะครับกันรอยด้านท้ายนะครับ ช่วย save เวลาเราขนของขึ้นรถลงก็จะไม่เป็นรอยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ คาดเอวด้านท้ายสีดำเงานะผมพร้อมด้วยตัวอักษร PAJEROSPORT สีดำเหมือนกันเลยนะครับก็สวยลงตัวนะครับ ก็โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ชมความสวยของตัวเจ้าสีน้ำตาลคันนี้นะครับ กาบด้านข้างนะผมข้อบันไดก็อยู่ในเซ็ตจัดเต็มแต่งเต็มอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับเหลือเพียงแค่ล้างแล้วผมขัดเคลือบสีนะครับแล้วก็พร้อมส่งมอบลูกค้าในวันที่สิบสามนะครับผมคันนี้ก็จะขับไปส่งที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมก็นัดลูกค้า ที่บ้านลูกค้างั้นเลยนะครับไปส่งมอบกันถึงบ้านเลยนะครับผม นี่นะครับก็ถือว่าสวยหล่อลงตัวสปอร์ตสุดๆสำหรับตัวสีน้ำตาลจัดเต็มแบบนี้นะครับ ก็ท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าโทรมาพูดคุยเบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สนใจไงเรามาพูดคุยกันได้ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ครับไม่ต้องเกรงใจนะผมสอบถามได้ยังไม่ต้องซื้อรถก็ได้ครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อเดี๋ยววันข้างหน้าเรามีโครงการจะออกรถปีใหม่ครับหรือว่าช่วงไหนก็มาพูดคุยกันได้นะผมเพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันก็จะจัดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆสำหรับโปรแต่งเต็มของผมนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าสวยงามสปอร์ตนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับผมที่คอยติดตามแล้วก็รับชมผมมานะครับผมอย่าลืมนะครับชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามมาช่องสถานีมิตซูด้วยนะครับผมเอาไว้เจอในคลิปหน้านะผมจะมีรุ่นไหนมาอัปเดตให้ ดูกันนะครับผมอย่าลืมนะครับช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารในการลงคลิปแต่ละคลิปของผมแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ